หมวกกันน็อกเนาะ
หมวกกันน็อกยังไงคะ
มาดูหมวกกันน็อกกันแล้วกันเนาะ
ครับ
ให้ให้น้อง
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะทำไมถึงเลือกเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นการหมวกกันน็อก
คือว่าวันนั้นเนี่ยผมไปถ่ายหนังสือแล้วก็รายการตีสิบติดต่อมาว่าจะมีเทปที่ เอ่อเขาสัมภาษณ์แพท ครับ ก็ให้เราฝากถึงแพท แล้วก็เขาถามว่ามีอะไรจะจะมอบให้ไหม แล้วในคลิปที่ผมดูอ่ะ คือแพทไม่ ขี่มอไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อก ใช่ ผมก็เลยนึกได้ว่าเออ งั้นก็เอาหมวกกันน็อกไปไปใส่ เห็นว่าเขาชอบแว้น ใช่
เลือกนานไหมคะหมวกกันน็อก
ไม่ได้เลือกนานมันมีใบเดียวครับมีใบเดียว
เป็นใบของเราเลยใบ
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นหมวกของโน่เองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใบที่เราใช้อยู่ เดี๋ยวเราไปหาซื้อใหม่เอา
อ๋อ
ครับ
เห็นบอกว่าแบบว่าถ้าแพทใส่แพทจะไปนั่งกับใครก็ได้แบบมีแซวอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ เพราะว่าเราให้ก็ เราให้คือผมคิดว่ามันน่ารักดี แล้วเขาก็ผมก็เป็นห่วง คือ ก็ขี่มอไซค์ก็ควรใส่หมวก ใช่ไหมครับ แล้วก็ ส่วนเออเขาจะไปซ้อนใครเนี่ย ตามสบายเป็นสิทธิ์ของเขา
พี่โน่เดินหน้าหนึ่งก้าวพี่โน่เดินหน้าหนึ่งก้าว
ครับ ครับ
แต่คนก็แบบดูวิดวิวเราแบบเออมีให้ของกันอะไรอย่างนี้
โน่โน่จับหมวก
ใช่ก็อาจจะ คือก็ ก็มีแฟนๆเชียร์เยอะใช่ไหมล่ะ อืม แล้ว รายการก็ on air ใกล้ๆกับช่วงวันวาเลนไทน์ด้วย คนอาจคนก็อาจจะเข้าใจผิด คิดว่าเราให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ
ค่ะอย่างอย่างคนที่บอกว่าหมวกหมวกสื่อรักนี่รู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
คนแบบว่าหมวกสื่อรัก
ไม่ ไม่ครับ ไม่ไม่ใช่ เรา เป็นความหวังดีมากกว่าครับ เป็นห่วง แต่ว่าไม่ได้เป็นการที่ให้เพื่อจะจีบ หรือว่าเป็นสื่อรักไม่ใช่ครับ
ค่ะอย่างตอนนี้ได้คุยกันมากขึ้นไหมคะ
บ้างนะครับ เวลาที่เอ่อเราเห็นข่าวหรือว่า เอ่อ มีงานคู่ติดต่อมาเยอะก็มีคุยกันบ้างนะครับ
มีโอกาสจะรับไหมคะงานคู่เร็วๆนี้
คงอยู่ที่คิวครับ แล้วก็การตกลงของทั้งทั้งสองฝั่ง ตัวเราเองเรา ตัวผมผมทำงานอ่ะ เราก็ทัวร์คอนเสิร์ตใช่ไหมครับ เรา นานๆทีเราถึงจะมี ใช่มีคิวว่างมารับงานในห้างหรืออย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันก็ ก็ก็คงเป็นช่วงเอ่อ ของระยะเวลาที่มันมันว่างตรงกันมากกว่า เพราะว่าอาชีพ คืองานหลักของเรามันคือการทัวร์กับวงอะครับ
ค่ะแต่แพทบอกว่ายินดีแบบว่าถ้ามี
รอรอโน่ confirm
รอโน่
ผมก็ยินดีครับ ผมก็ยินดี เพราะว่า เราก็ทราบเราก็รู้ว่า คนรอเยอะ แฟนๆรอเยอะอยากเห็นเราออกงานด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
มีติดต่อเข้ามาเยอะไหม
ที่ผมได้ยินมาจากทางเอ่อฝั่งผู้จัดการก็เยอะนะครับเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ งานโชว์ตัวงานถ่ายแบบงานอะไรเงี้ยก็มีมีครับแต่ว่ามันอยู่ที่คิว
คิวกันไหมคะให้แฟนๆได้ฟินกัน
ผมว่าก็ควรนะ อะหมายถึงว่าอะไรที่มันจะทำให้แฟนๆเขามีความสุขเราก็ควรทำใช่ไหมล่ะคือ แล้วที่สำคัญทั้งผมทั้งแพทเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วอ่ะอืมมันก็เลยไม่ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องหลบต้องเลี่ยงกัน
มีมีรับไปบ้างหรือยัง
อะไรนะครับ
มีรับไปบ้างหรือยัง ตกลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบเลยครับแต่ดูในคิวก็เห็นว่ามีบ้างนะมีบ้างแต่ว่า ไม่รู้ว่า confirm ไป ไปยังไงบ้างใช่ใช่ครับ
เวลารับงานแล้ว
มีมีที่ มีที่ confirm แล้วแต่ว่าเป็นคนละช่วงเวลา
อ่า
ใช่เป็นงานเดียวกันวันเดียวกันแต่ว่าคนละช่วงเวลา
อ๋อที่จะมาเจอเจอกันต่างๆกัน
ใช่ที่ที่มาด้วยกันสองคนพร้อมกันเลยนะยังไม่ยังไม่เห็นครับ
อย่างถ้าเกิดว่ามีงานแล้วเจอกันจะให้สัมภาษณ์คู่ได้ไหมคะ
ตัวผมไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ครับ เพราะว่า ตัวเราเองเราดีใจด้วยซ้ำนะครับที่ผมเห็นคนรักแพทเยอะ ผมเห็นเอ่องานแพทเยอะขึ้น คนรักแพทเยอะขึ้น ผมมีความสุขนะที่ เพราะผมรู้ว่าการที่เขามีงานที่ดีมีคนรักมีชีวิตที่ดี คนที่เขารักคนที่เขาดูแล ก็จะมีความสุขมีวันที่ดีไปด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เป็นครอบครัวเขาเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ดูแลทั้งครอบครัวผมคิดว่ามัน มันเป็นเรื่องที่เรา เอ่อ น่าดีใจด้วยครับ
อย่างเรื่องคนที่ลุ้นสัมพันธ์ในอนาคตอะไรอย่างงี้ว่าแบบมีการพัฒนาไหมอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่า
จะพี่โน่ว่าไงลุ้นความสัมพันธ์เออ
คนที่รู้อยากให้เป็นแฟน
มันลุ้นขึ้นไหมพี่โน่โอกาส
ผมจะพูดว่าไงดีนะเราอ่ะเราก็ มันไม่มีใครรู้อนาคต นะครับแต่ถ้าจะให้เราแบบ เขาพูดว่าไง ถ้าจะให้เราโกหกเพื่อรักษาฐานแฟนคลับหรือให้ความหวังแฟนคลับโดยที่เราไม่ได้รู้สึกกันจริงๆเราคงไม่พูดเราคงไม่ทำคือตอนนี้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนั่นคือความจริงเรามีความหวังดีต่อกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเราอยากเห็นเออ แพทมีงานเยอะๆคนรักแพทเยอะๆยิ่งยิ่งเราก็ยิ่งดีใจไปด้วยแต่ ถ้าจะให้เรามาเป็นแฟนกันเพื่อทำตามกระแสสังคม มันไม่มันไม่มันเป็นไม่ได้เพราะว่า เรื่องของความรู้สึกเรื่องของหัวใจเนี่ย มันเป็นชีวิตจริงนะครับ
อืม
ใช่ไหมล่ะคนเราจะคบจะรักกันจริงๆมันไม่ใช่แค่แบบ โอ๊ยรักกันได้เลยมันมันไม่ใช่นะครับมัน
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะรักกันเลยเนาะ
ใช่
โน้ต
ใช่ใช่ครับ แล้วที่สำคัญตัวเราเองเราก็ เรา อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายครั้งว่าเรา โอ้ผมเพิ่งโสดเอง แล้วเราก็ เรากำลังสนุกแล้วก็ท้าทายกับ กับงานที่เข้ามา ตีใหญ่ก็ใกล้จะออนแล้วเพชฌฆาตดาวโจรใกล้จะออนแล้วเอ่อ ละครช่องสามก็กำลังจะเปิดกล้องเมษาเพลงใหม่ การทัวร์คอนเสิร์ต นั่นมันเป็นสิ่งที่ ผมโฟกัสอยู่กับมันนะครับ ว่าจะพัฒนายังไงยิ่งเราเก่ง ยิ่งเราเต็มที่กับมัน คนดูก็ยิ่งมีความสุข ดังนั้นใครที่จะเข้ามาคบเข้ามารัก คงต้อง ต้องเข้าใจเราเยอะครับอืม
เตรียมรับมือกับงานที่
รุมเข้ามาเข้า
เข้ามายังไงบ้างคะโตโน่แบ่งเวลาไงบ้างคะ
ขนาดไหนพี่โน่
คือตอนนี้พอเรา เราก็เต็มที่อะครับ เราเต็มที่กับทุกๆงาน เต็มที่กับโอกาสที่ได้รับ ตลอดระยะเวลา ห้าหก ปีในวงการน่ะ ผมคิดว่าเราเต็มที่มากเลยนะกับ กับทุกๆเรื่องกับชีวิต การที่เรายัง ยังได้ทำงานอยู่ในจุดจุดนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ เราต้องนึกถึงคนดูก่อนนะครับ เราอยากจะต้องเราอยากจะเต็มที่เราอยากจะตั้งใจเพื่อ ตอบแทนในสิ่งที่พวกเขารักเรา
ตอนนี้มีเป้าหมายใหญ่ในชีวิตเราไงบ้างคะ กับงาน เป็นบ้านเป็นรถหรือยังไงคะงานเยอะ
ไม่มีนะครับคือคือไอ้สิ่งของที่อยากได้มันไม่ไม่อยากได้ไงหนี้เราก็ใช้ เกือบหมดแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินเราก็ เราก็ดูแลครอบครัวเราดูแลคุณแม่เราเราไม่ได้มีความฝันที่จะต้องมีเอ่อ บ้านหลังใหญ่โตหรืออะไรที่มันจะต้องเกินตัวเราหรอกแต่ว่า เรา สิ่งที่เราทำให้คนอื่นทำเพื่อคนอื่นมากกว่าที่แบบเราควรจะต้องทำไม่ใช่ไม่ใช่นึกถึงแต่เรื่องของตัวเองครับ
ทำให้คนมีความสุข
ใช่นั่นเป็นหน้าที่ของ ผมคิดว่านักแสดงดารานักร้องทุกคนนั่นก็เป็นจุด เป็นเป้าหมายสำคัญนะ
พี่โน่ค่ะอ่ากระแสคู่จิ้นทำให้งานเยอะขึ้นไหมคะ
ครับ เป็นข่าวมากขึ้นมากกว่า คืองานเรานะมีอยู่แล้วงานเราเราก็ทัวร์ ปกติของเรามันเต็มมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ไหมครับจนมาถึงเออ เต็มมาจนถึงเออ เมษาแล้ว มันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับกับเรื่องของงานเยอะขึ้นเลยแต่ว่า ถ้าเป็นเกี่ยวกับว่ามีคนรักมากขึ้นมีกองเชียร์มีคนรู้จัก คือเป็นแฟนของแพทก็ได้รู้จักกับเราเป็นแฟนของเราก็ได้รู้จักกับแพทมันเป็นเหมือนกับ ครอบครัวก็ใหญ่ขึ้นมีแฟนคลับที่